สวัสดีทุกคนในตอนเช้าเลยนะผมวันนี้มาอยู่กับช่อง Nackseeyou เหมือนเดิมท่านผู้ชมวันนี้เนี่ยเข้าเกมมาทุกคนก็จะพบกับแฟชั่นสุดฮิตกางเกงสีช้างจุ้ยกางเกงช้างสีฟ้านะครับผมช้างช้างช้างนั่นเองก็คือเป็นกางเกงช้างแต่ก่อนมันจะมีสีดำใช่ปะทีนี้ก็มาเป็นสีฟ้าก็คือแบบย้อมสีนั่นแหละท่านผู้ชมตอนนี้มันมาขาย3วันแรกเท่านั้นก็คือจะลดราคาจาก25เพชรเหลือ20เพชรนะผมแต่ว่ามีเวลาขาย1เดือนเป็นยังไงกดเข้าไปดูหน่อยซิอุ้ยมีโทเค็นการันตีด้วยรอบนี้น่าจะแบบไม่เกลือนะครับเอาเป็นว่าเราจะลองใส่ดูสักประมาณ30กล่องไหมหรือว่า40กล่องดีจะได้มีตั๋วส่วนลดเนาะอุ้ยไม่ได้เอาสักแบบ600ลด500ลด100ได้ไหมนี่500ลด100ครับผมไม่ได้ดินี่ต้องเป็นเหลือ500ทุกคนนี่ต้อง25กล่องนะลดไป100เพชรจัดไป25เพชรครับผมไม่ใช่25เพชรพูดผิด25กล่องโทเค็นที่เรามีทั้งหมด60อันอุ้ยก็เท่ากับว่าเราก็ซื้ออีก25กล่องก็ครบแล้วดิใช่ไหมคือเอา25กล่องนี่500เพชรนะครับผมก็เท่ากับว่าเราหมดไปแล้วปลดไป800เพชรนะครับผม ก็สามารถแลกไม่ได้เอาสมมติแดงว่าเมื่อกี้กูดวงดีรอบนี้กูดวงไม่ดีเท่าไหร่เอาเป็นว่าเราได้ซื้ออีก100เพชรเป็น900เพชรแล้วนะ ยังไม่พออีกโอ้โห คือ <laughs> ประมาณ900แบบ ก็คือ900กว่าเพชรเลยครับท่านผู้ชมก็คือแบบค่อนข้างจะแพงอยู่นะเนี่ยสามารถแลกได้แล้วนะผมเกินมา1โทเค็นด้วยโอเค เกงช้างสีฟ้าของเราโอเคเรียบร้อยวันนี้เนี่ยผมจะไปรีวิวที่คนได้ดูกันก็คือเป็น skill ของตัวละคร ออโชที่หลายๆคนอาจจะไม่นึกถึงหรือว่าไม่เคยใช้ไม่เคยแบบมีใครพูดถึงมันเลยแหละเดี๋ยวนี้ผมจะไปอธิบายแบบเล่นไปอธิบายไปข้อดีแล้วก็ข้อเสียของตัวนี้กันนะว่ามันดียังไงมันเสียยังไงนะผมไปรับชมเกมกันดีกว่าเอาละฮะตอนนี้เราก็เข้ามาสู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนอุ้ยแต่กางเกงช้างนี่มันเด่นมากนะเวลามาใส่กับชุดอินเนอร์สเกะนะครับอุ้ยศัตรูบินมันถึงตีเลยเหรอ อย่างนี้ต้องตัดออกอย่างนี้ต้องตัดออกนี่ทุกคนดูสังเกตดูคือศัตรูจะวิ่งช้ามากๆเลยนะผมถ้าโดน skill แล้วเข้าไปแล้วก็โดน tag จุดด้วยนะผมไปได้เวลา4วินะสำหรับ skill นี้ผมบอกเลยว่าโคตรจะดีและดีจะโคตรโคตรอุ้ย ต้องเอาตัวพวกนี้ก่อนมันไม่มีปืนครับผมเพื่อนมันไม่มีปืนแน่นอน นี่เอาก่อนเลยตอนแรกเตะอีกซึ่งอยู่ไหนวะ คิดวิ่งมา2ตัวไม่ใช่หรอ เอ้า หายแล้วก็ดูอุ้ยตอนนี้มีปืนตัวมีปืน ทุกคนดูมันจะวิ่งแบบ slow motion มากเฮ้ยเอ้ย เฮ้ยมันเก็บปืนชิบหายละ <laughs> คือผมไม่มีปืนผมไม่มีกระสุนไงอุ้ยอุ้ยหลบก่อนนะครับ skill cooldown ด้วย โอ้ยหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน อุ้ยมันไม่รู้เขาจะชุบเพื่อนหรือยังนะครับตัวเมื่อกี้ อุ้ย อุ้ยไอ้น้องหมอนี่ไม่เห็นเรา วาย เจ็บ วายใครอีก ใครเนี่ย เจ็บชิดเลยเราอะ มันแปลงเป็นลิงนะผมศัตรูแปลงเป็นลิง อุ้ยโลไปหนึ่งโลไปหนึ่งอุ้ยศัตรูโลไปหนึ่งแต่ว่ามันชุบตัวเองได้เราต้องจัดการมันออก
Kill.
ไอ้หมอนั่นดาว ไอ้หมอนั่นดาวโอเคควัดจะคิวควัดจะคิวเฮ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปรอดทุกคนดูอุ้ย มีมาเพิ่มอีก ใครอีกอะอุ้ยงัดหัวไม่ขึ้นกระสุนจะไม่รี งัดหัว โอเคแปลกของเรารอบนี้มันช่างแบบว่าทุลักทุเลมากเลยครับผู้ชมตอนเราพันยาเราสามารถกดท่าได้ไหมอินเนสเกะเอ้ยไม่ได้โอเคโอเคพันก่อน โอเคดัมมาเดนิ่งเข้าหมดได้5 kill รวมตัวนี้ก็เป็นทั้งหมด6 kill ไหมแจ๊ะ แจ๊ะเอ๋ ได้6 kill ครับ unstoppable ที่เมืองพริกนั่นเองเก็บมาแล้วก็เก็บปืนระเบิดด้วยนะฮะแสดงว่าเรายิงไปหมด1ตีแต่ว่าตีดาวอยู่ประมาณ2ตีนะครับผมเหมือนจะมีคนเปิดบอสด้วยนะครับ แล้วตีไหนมาได้บอสไปครองมันนะ ผมไม่ได้มองเลย คือไอ้เราก็สนใจแต่นี่อ๋อนี่ไงบอสกลับมาแล้วว่าแสดงว่าคนเปิดมันไม่รอดนะครับผม แล้วถ้าเราจะยิงบอสคนเดียวมันจะรอดไหมคนดูหรือว่าเราจะแบบรอดักยิงคนที่จะมายิงบอสอีกทีหนึ่งมันจะดีไหมต้องไม่มีตังค์สักบาทเลยอะทำไงดีทีเนี้ย เดี๋ยวต้องไปเบิกแม็กลั่นก่อนอะไปเบิกแม็กลั่นแล้วก็ไปเบิกของฟรีในตู้ก่อนไปเอาละทุกคนตอนนี้เราก็เบิกของฟรีเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วผมในตู้แล้วก็เบิกที่มาโดนแล้วก็แม็กลั่นแล้วก็ยาใหญ่นะฮะทุกคนก็อย่าลืมไปรับด้วยนะมันเป็นของฟรีอุ้ยใครนะ โอ้มันตั้งในสวอลด้วย โอ้ยฟาร์มาสของแรงจะไม่เล่นของแรง อันตรายนะปืนนี้เป็นปืนที่แรงมากคนดูถ้าเล่นเป็น คือตัว auto เนี่ยมันดีอย่างนี้แหละคือยิงดาวปุ๊บเนี่ยมันจะ slow เพื่อนๆของมันที่อยู่ในระแวกนั้นนี่ถ้ามีศัตรูอยู่ในระยะ20 เมตรของตัวที่ down เนี่ยมันจะขึ้นจุดให้เราเลยนะผมแล้วก็เพื่อนเขาจะแบบ slow ลงไปทันทีแล้วข้อดีอย่างหนึ่งเวลาเรา down เนี่ยศัตรูก็จะ slow ด้วยเวลาสมมติว่าเราใส่ใช่ปะแล้วเพื่อนเรา cover เราอยู่อะไรเงี้ย แต่ว่าเรา down อยู่ต่อหน้าเพื่อนมันก็จะแบบ slow ศัตรูให้เราแบบตอน down ก็จะมีประโยชน์นะครับก็ดูอะไรอย่างงี้นะครับผมสำหรับ skill นี้นี่ไงลองอ่านดูลองอ่านดูประมาณนี้เลย มีคนชุบกันด้วยนะตรงนี้ด้วยไม่ได้ไปไหนแล้วกูมังนะวันนี้ไม่ต้องไปไหนละ ยังไงเราจะวิ่งมาเปิดบอสเขาดู จะวิ่งมาเปิดบอสแล้วเพื่อนเขากำลังจะลงมาใหม่หนึ่งโตนะฮะดิ่งไหม ดิ่งดิ่งดิ่งผมจะล่อให้ศัตรูแบบว่ายิงบอสก่อนละกันนะเราค่อยแบบจัดการเขาที่หลังไหมเฮ้ย เฮ้ย แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่ดูเหมือนว่าจะจัดการผมเอง เอาเป็นว่าเราจะจัดการมันเอาไปก่อนเลยละกันตัวนี้ เปิดบอสป่ะนายเปิดบอสเปล่าเปิดบอสเปล่ามันไม่เปิดบอสนะครับท่านผู้ชมเราจะมากระโดดยิง หัวเขากันดีกว่าอุ้ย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  แปลงเป็นเลือดหรอไม่รอดหรอกไอ้หนุ่มเอ้ยไม่รอดหรอกกระโดดยิงหัวแบบคมๆ ไม่รอดไม่รอดโอ้ยปาระเบิดด้วย อย่าบอกแล้วไปโดนระเบิดตัวเองอะ นี่ทุกคนแต่ได้เนาะมันน่าจะแบบ tag ศัตรูทั้ง map ได้ไอ้ skill นี่แบบ tag แบบทุกคนที่เป็นเพื่อนมันในระยะ100 เมตรอะไรอย่างงี้มันจะโกงมากเลยแต่มันทำไม่ได้หรอกนะถ้ามันทำมันก็โกงเกินนะครับ มันอาจจะมีคนมาเปิดนี่ก็เป็นโอ๊ย ยืนมองอะไรอะหนุ่ม เฮ้ยไม่เป็นไรอะอ้าวอ๋อมันดาวไปแล้วนะครับอ๋อตัวนี้น่าเป็นตัวโดนชุบเมื่อกี้นะท่านผู้ชมน่าเป็นตัวโดนชุบนะครับ ฆ่าไปเลย ทุกคนก็ได้รับชมได้รับรู้กันไปแล้วนะครับว่า auto มันดียังไงนะ auto มันปรับใหม่นะก็ถือว่าเป็น skill ที่for team ที่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับผมแต่ว่าผมเนี่ยไม่มีทีมมาด้วยก็เลยแบบไม่ได้ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะแต่ถ้ามีทีมมาด้วยเนี่ยมันก็คือมันจะ tag ศัตรูเหมือนโมโคเลยครับมันจะดีโคตรเลยนะครับผม เอาล่ะตอนนี้ศัตรูก็ลดลงไปเรื่อยๆแล้วคอนโดตรงนี้ไม่น่ามีใครมาเปิดแล้วบ้างผมว่านะครับ เอาเป็นว่าเราได้เวลาเปลี่ยนเมืองเราไปที่บิมาซากิกันดีกว่าปะเอ๊ะเดี๋ยวก่อนทุกคนแต่ว่าก่อนที่จะไปบิมาซากิเนี่ยเรามาเปิดตาล่าสังหารกันก่อนดีกว่านะผมเด็กชายใหม่ๆอยู่ข้างหลังเรานี่เองอยู่ตรงไหนเหรออยู่ตรงโคตาตัวนะครับผมโอเคขี่รถจิ๊บไปหาพ่อหนุ่มคนนั้นดีกว่าอุ้ยทุกคนครับแต่ดูเหมือนว่าศัตรูเนี่ยมันจะทำการชุบเพื่อนอยู่หรือเปล่า ผมต้องปล่อยโดรนเข้าไปเช็คก่อนที่จะเข้าพื้นที่เนี่ยต้องตรวจสอบศัตรูให้แน่ใจว่ามันมีกี่ตัวนะครับผมไม่งั้นแล้วเราดีดไปมัวๆนี่เราอาจจะตัวได้กระแดกนะครับทุยอาจจะตัวแตกก็ได้ ผมจะดีดลงไปข้างหลังศัตรูโดยที่ผมจะบิดโอ้โห โอ้ไม่ทันเรียบร้อยศัตรูดีดทันนะฮะ ไม่ใช่ศัตรูดีดทันดิศัตรูชุบทันหมายถึงกูจะดีดไม่ทัน หัวทุกเม็ด โอเคน่าจะเป็นตัวนี้แหละที่เราตามหานะผมเพื่อนเขาก็ไม่รู้ว่าเกิดมากี่คนนะครับ โอเค ไม่แต่ว่าเขาแบบเคลื่อนที่มาชุบเพื่อนได้เร็วมากเลยเนาะคือแบบเมื่อกี้เราเห็นอยู่ตรงนู้นอยู่เลยแบบอยู่ดีก็แบบแป๊บโผล่มานี่แล้วอะไวจัด เอาละฮะตอนนี้เรามุ่งหน้ามาถึงหมู่บ้านที่มันขายของเฮ้ย มีเพื่อนมาลมนี่ยิงเช็คดูทุกคนเนี่ยถ้าไม่มีเพื่อนมันแสดงว่าบนบ้านก็จะไม่มีใครนะครับ ก็ถูกแล้วก็ไม่มีใครก็ไม่มีเพื่อนนั่นเอง <laughs> เฮ้ยมุกเคี้ยเลยกูเนี่ย มันจะมีศัตรูอ่ะขี่รถมานะครับเดี๋ยวจะแบบลองปล่อยกับระเบิดเอาให้ดูครับดู ไอ้หนุ่มคนนี้มันมากับไผ่วะเนี่ย ผมลองปล่อยโดรนเอาเมืองไปดูอีกคันหนึ่ง ซ้ายขวา หนึ่งตัวว่ะ ที่โรงรถแม่สาว น้อย ไปไหน จ๊ะ โว้ โว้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 ใจเย็นๆ แม่สาวโซเนีย แม่สาวไข่มุกเว้ยชื่อคุ้นๆนะเมื่อกี้ตัวที่เรายิงหรือเปล่าวะตัวเนี้ยเหมือนตัวตรงนู้นอ่ะแต่ตรงนู้นมันตัวโซเนียนี่ว่ะแสดงว่าคนละตัวกันกับตัวไข่มุกนะฮะ เดี๋ยวเราจะทิ้งกล่องยาเล็กไปเลยใช้แต่กล่องยาใหญ่แล้วกันนะครับผมจะลองปล่อยโดรนเข้าไปในเมืองอีกทีนึงแล้วกันเพราะว่าจะมีตัวแบบตามหลังผมมาก็เป็นได้นะฮะ ปล่อยโดรนก่อนไปโดรนดูก่อนแล้วก็ไปซื้อตาล่าใหม่คโด ปึ๊บเอ้าไปไม่ได้แล้วกับระเบิดกูอยู่ เมื่อกี้มีคนปะไม่ได้มองว่าโดนกับพริบไหม ขอยิงทิ้งหนึ่งอัน อุ้ยนี่ไง ไอ้แม็กซิมอุ้ยมันตึง โอเคคนละตัวนะครับผมคนละตี้ด้วยนะครับไอตัวตาล่าสังหารผมเหมือนจะมันจะขับรถมอเตอร์ไซค์อยู่นะครับท่านผู้ชม ไม่ได้ขับด้วยว่ะนี่มันวิ่งดงๆเลยนี่ว่ะ ผมก็นึกว่ามันขับนะผมเห็นอะไรแวบๆเมื่อกี้ ไอ้หนุ่มร่วงไปหนึ่ง นี่ไงมี2ตัวทุกคนเห็นป่ะแท็กจุดคือมีประโยชน์นะครับ skill นี้แบบมีประโยชน์มากๆเลย โอเคไม่แน่ใจว่ามีเข็มชุบไหม ช้าไปก่อน ในวงมีคนอีกนะครับผมต้องดีดเข้าวงเพื่อไปดักเขานะ ไม่ก็ต้องขับรถไปผมว่าขับรถไปน่าจะปลอดภัยกว่าเพราะว่าข้างหน้าเราเนี่ยอาจจะมีศัตรูที่มากกว่านี้ก็เป็นได้ ผมจำได้ว่าศัตรูที่มันขับรถมาเนี่ยน้องไข่มุกเนี่ยเขาขับมาจอดทิ้งไว้ตรงนี้นะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาดูรถตัวนี้กันดีกว่านี่ไงรถสปอร์ตนะครับผม โอเค เอาละรถสปอร์ตของพี่ออกตัวได้ไปเลย ศัตรูนี่น่าจะไปพักอยู่ตรงแถวๆปั๊มน้ำมันไม่ก็ห้องน้ำตรงนี้แน่นอนที่เรายิงไปเมื่อกี้นะฮะ นี่ไงยิงใครอยู่เอ่ย เอ้ามันทำอะไรกันสองคนมันอะ ตายไปตายหนุ่มอุ้ย อุ้ยบอกคนละตี้ด้วยคนดู แล้วมันคนละตี้กันนะครับตัวเมื่อกี้มีเข็มชุบก็เลยแบบไม่ได้สู้กันหรือยังไงวะมายิงใครอ๋อยิงตรงนี้มีคนอยู่นอกหมอกนะครับผม เหมือนศัตรูจะตอบ เฮ้ยลาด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 มาจากไหนไม่รู้แหละลาดหมดเลยครับผมขอลาดละกันหมูป่าแพรวพราวโชว์ท่าฟับเขี้ยวที่ตาม โอ้ยศัตรูไม่กล้าโผล่นะครับผม โอ้ไอวอแข็งด้วยอุ้ย ใครอะ ใครมันช่างกล้าเปิดเราเองอยู่นอกหมอกแล้วหนุ่ม ทำไปได้ยังไงเองกล้าได้ยังไงวะพี่ถามจริง แล้วทีนี้พี่ก็จะฆ่าเองยังไงเนี่ยฮะ พี่ก็ฆ่าเองไม่ได้ด้วยดิประเด็นน่ะ วาอาวุธเลยทีนี้ขับรถดีกว่า ตัวนี้มันจะชุบตีครับพอดู ว้ายตั้งไงวะ เฮ้ยนั่นมันถึกจังวะเนี่ยไอตัวนอกหมอกเนี่ยมันถึกมากเลยเนี่ยน่ะ ดาวยังอ่ะ ไม่รู้มันดาวหรือยังนะครับ เฮ้ยมันจะอยู่ข้างบนโอ้บนหลังคา ว้ายใจเย็นๆ เอาละไอ้หนุ่ม เองชอบขึ้นที่สูงใช่ไหมพี่จะขึ้นให้สูงกว่าเองว้าวไปไหนวะเนี่ย โอ้คนเหลือ3คนเองอะแล้วผมมาไหนวะเนี่ยแป๊บนึง มันอยู่ตัวดังตรงนู้นใช่ไหมได้ในเมื่อเองมาแย่หนวดหมูป่าเดี๋ยวหมูป่าจะเอางาตวัดเองไม่ใช่หมูป่าไม่มีงาเว้ยเขาเรียกว่าเขี้ยว เขี้ยวหมูป่า ขึ้นหลังคาคืนขึ้นหลังคาคืน เฮ้ยมันไม่ตาย โอ้แล้วศัตรูไม่ตายด้วยนะครับ เอาละจากนี้เหลือ2คนสุดท้ายมันเป็นตี้เดียวกันด้วยคนดูปาระเบิดกดดันมันไปก่อน ต้องลงข้างล่างก่อนแล้วว่ะขึ้นหลังคากูไล่ประโยชน์มากเลยแม่ง เฮ้ยมาขึ้นหลังคาไปอีกแล้วมันขึ้นไปได้ยังไง อ๋อ อ๋อ ถึงกับต้องอ๋อกันเลยทีเดียวงัดหัวหน่อยดิ เฮ้ย ไม่ได้แบบว่าเล่นในคอมนานก็เลยแบบงัดหัวไม่ขึ้นไงเดี๋ยวต้องงัดหัวโชว์แหละตอนนี้เอาแบบ one shot ดีกว่ามาพี่ขอ SVD เองเลยดิ SVD Y เองอะ ขอมาแบบโจ้เอ้ยฮะ เฮ้ยไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มวงแรงนะน้อง โชเดเขี้ยวที่3ยังตัวนี้มันยังไม่ยอมแพ้นะครับท่านผู้ชม ผมคิดว่ามันน่าจะอยู่ในโรงรถนี่แหละ อ้าวมันออกไปฝั่งนู้นแล้วนะ โอ้ย โอ้ยโอ้ยกรงเล็บที่3เขี้ยวหมูป่าสังหารอ่ะเจ้าเฮ้ยไม่ตายไม่ตายเหรอไม่ตายเหรอ ไม่ตายเหรอ ยังไงโผล่มา แม็กหมดเหรอ แม็กหมด
Headshot.
ก็เป็นยังไงบ้างสำหรับ skill auto แล้วทุกคนก็ลองไปใช้กันในทีมดูได้ผมว่ามีประโยชน์ไม่มากก็น้อยแล้วต้องบอกเลยนะว่ากางเกงช้างตัวนี้แม่งสวยจัดเลยนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมท่านผู้ชม